ทำอะไรน้อง ฮะ ตา ทำอะไรน้องอลิส แม่บอกไม่ให้แกล้งน้องไง ไม่ให้เล่นน้องแรงไง น่ะ ฮะไม้ไหมเนี่ย ไม้ไหม ใครทำใครทำน้อง ได้เลยทำแม่เห็นเลยเมื่อกี้ถ้าแม่ไม่มาเนี่ยตะครุบน้องอย่างแรงเลยน้องอลิสพี่แพนด้าทำเหรอลูก เหรอ เออเดี๋ยวแม่จะตีพี่แพนด้าให้นะน้องอลิสนะ เออพี่แพนด้าจะโดนแม่ตีเปี้ยเลยนะ เปี้ยไม่ได้ต้องเปี้ยเปี้ยไหม พี่ด้า ด้า เปี้ยนะ เปี้ย หาไม่ได้ตรงไหนต้องเปี้ย เปี้ยเลยแหละเปี้ยเลยแหละน้องอลิสพี่แพนด้าทำเหรอลูกอืมเดี๋ยวแม่จะไม่รักพี่ด้าแล้วนะจะตีเปี้ย เปี้ยเลยแหละเปี้ยแรงๆด้วยบอกให้ เนี่ยไม่มีใครช่วยแล้วทีเนี้ย เกเรไง ไม่ต้องเถียง เถียงเก่งเนี่ยทุกคนแพนด้าเถียงเก่ง เถียงเก่ง แม่ไม่รักแล้วแพนด้าเถียงเก่ง เถียงแม่ด้วยเนี่ยถ้าแม่ตีก็จะสู้แม่นะเนี่ยใช่ไหม แม่ฟาดเปี้ยเลย ไม้ฟาดเลย